วันนี้มาแนะนำวิธีการซิทอัพที่ถูกวิธีนะครับสำหรับคนที่จะเตรียมตัวไปสอบนะในทุกๆสนามเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเองนะครับ ไปดูคลิปนี้กัน โอเคนะครับท่าสำหรับอันนี้เป็นท่าของผู้หญิงนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องหาตำแหน่งขาของตัวเองแล้วก็นะตำแหน่งรองก้นของตัวเองให้ได้รูปให้ได้เขาเรียกอะไรความถนัดเป็นของตัวเองนะครับบางคนจะไม่เหมือนกันรูปร่างแล้วแต่รูปร่างคนนะครับนะการวางขานะครับการวางขานะครับก่อนที่ผู้ช่วยเราจะมาประกบนะครับก่อนจะมาประกบเราต้องขยับหาตำแหน่งของตัวเองนะให้มันอยู่ชั้นระดับประมาณนี้ตัว V นะตัว V V คว่ำนะให้มันได้ระดับนี้นะครับแล้วก็คนเข้ามาแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ จะเป็นท่านะ บางพื้นที่มันแล้วแต่ที่นะครับบางที่ก็จะเป็นการซิทลุกนั่งแบบของผู้ชายเลยนะครับแต่ว่าบางหน่วยนะก็จะใช้การซิท ลุกนั่งแบบค่าของผู้หญิงเลยนะครับก็เป็นการนะยืดมือออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็แผ่ลงนะครับในท่านอนนะ ระดับพอได้ระดับนะครับหาจังหวะตำแหน่งวางก้นของตัวเองนะครับการวางก้นของตัวเองให้มันได้ระดับนะครับไม่ยืดจนเกินไปหรือไม่กางขาจนเกินไปอะไรเงี้ยนะมันจะได้ ช่วยผ่อนแรงในการดึงขึ้นนะครับ มาดูกันนะครับ นะ ยืดแขนให้มันสุดนะครับยืดแขนให้มันสุดออกไปนะครับ แล้วก็ ขึ้นมา แตะ หนึ่งนะครับมือนะครับสังเกตนะมือต้องเตะที่พื้นเท่านั้นนะครับกับกรรมการถึงจะนับนะครับนะแตะไปที่พื้นนับหนึ่งนะครับ มาแล้วก็ นับ สองนะครับ นับ สามนะครับ นับ สี่นะครับ ก่อนที่จะดึงตัวขึ้นนะพยายามเกร็งหน้าท้องของตัวเองนะเกร็งหน้าท้องตัวเองไว้นะใช้ส่วนด้านนะกล้ามเนื้อด้านบนนะครับช่วยเป็นตัวดึงนะครับนะและเกร็งตัว เกร็งหน้าท้องส่วนล่างนะครับช่วยด้วยนะครับก่อนจะดึงขึ้นนะพยายามเกร็งหน้าท้องไว้ก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ นับสามนะครับ นับสี่นะครับ นับ ห้านะครับช่วงจังหวะแรกๆนะครับช่วงสำหรับของผู้หญิงนะครับโอเคขอบคุณมากช่วย สำหรับผู้หญิงนะครับพยายามดึงให้มันอยู่นะภายใน1นาทีแรกนะครับดึงให้ได้ประมาณ30 ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่าถ้าไม่ถึงก็อยู่ประมาณสัก20 ครั้งก็ได้แต่ต้องให้ท่าต้องให้ต่อเนื่องนะครับประมาณสัก20 ครั้งก็ได้นะครับสำหรับผู้หญิงที่นะ สำหรับผู้หญิงที่อายุเยอะหน่อยนะสำหรับ ผู้หญิงที่อายุยังน้อยๆนะครับก็พยายามให้ได้30ครั้งนะเป็นอย่างต่ำนะครับถึงจะมีโอกาสผ่านนะส่วนนะ นาทีที่2นะครับค่อยๆค่อยๆนะปั๊มไปทีละ5เซตนะครับ ผิดหยุดนะค่อยๆดันไปที่ค่อยๆลุกนั่งไป เป็นเซตเอานะเซตละ5ครั้งก็ได้3ครั้งก็ได้ขอให้มันเป็นเซตนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียจังหวะนะครับ ส่วนท่าของผู้ชายเองนะครับก็ผมเห็นหลายคลิปเหมือนกันแต่ว่าผมก็จะแนะนำไปด้วยเลยนะครับสำหรับผู้ชายเองนะก็จะส่วนเทคนิคอะไรต่างๆนะก็จะอยู่ในการวางขาวางตำแหน่งก้นของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับแล้วมาดูสาธิตของผู้ชายนะครับไป นะครับ เข้าประกบ ครับผู้ช่วยนะครับจะเป็นการจับข้อเท้านะประมาณนี้นะครับการจับข้อเท้า ส่วนมือนะครับให้มันสานไปอยู่ได้ระดับนี้นะครับสานมือไว้นะสานมือนะสานมือนะโอเค วางไปที่ท้ายทอยนะครับวางไปที่ทอยแบ ศอกให้แนบไปกับพื้นนะครับนะแล้วก็หาตำแหน่งหาระดับตัวเองดีๆเกร็งหน้าท้องไว้นะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็ปล่อยนับ1นะครับ นับ2นะครับ นับ3นะครับ นับ4นะครับ ข้อศอกนะครับต้องไปแตะที่ขานะต้องไปแตะที่เข่าเรานะถึงเขาทำการถึงจะนับนะ5นะครับ6นะครับก็ค่อยเหวี่ยงไปเรื่อยๆ7 8นะครับ9นะครับ10ตอนลงมาให้มันศอกต้องแตะพื้นเท่านั้นนะครับโอเคนะขอบคุณผู้ช่วย นะครับก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะครับสำหรับผู้หญิงและก็ผู้ชายเองนะครับลองไปฝึกฝนดูพยายามที่สำคัญที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะพยายามออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องเข้าไว้เพราะมันมี ผลช่วยนะช่วยในเรื่องของการ ดึงนะครับดึงท่าลุกนั่งนั่นเองนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็หน้าขานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับผม Sor Ruk ครับสวัสดีครับ